ต้องยอมรับก่อนครับว่าตัวผมช่วงนี้ไม่ค่อยอินกับ The Movie Doraemon มาก แต่ก็ยังคงชอบยังหลงไหลอยู่นะครับกับตัวละครและโดเรมอนนะครับ จนกระทั่งภาคนี้มานี่แหละ ที่ผมเริ่มกลับมาชอบและเริ่มมองว่าในที่สุดโดราเอมอนของเราก็มีอะไรใหม่ๆมาสักที หลังจากที่เอาแต่วนลูปรีเมคภาคเก่าๆในที่สุดก็มีอะไรใหม่ๆ มานำเสนอเรา แถมนำเสนอดีกว่าภาคก่อนๆมาก แบบมากสุดๆเลยในโดราเอมอน เดอะมูฟวี่ ตอนโลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะ
ยินดีต้อนรับสู่วิหารฟาเร่
วิหารฟาเร่
ฟาเร่ก็คือดนตรีครับ
พวกเราเป็นยอดนักดนตรีเหรอ
อยากให้ช่วยฟื้นฟูวิหารฟาเร่แห่งนี้ให้หน่อยครับ
ถึงตาพวกเราออกโรงแล้วล่ะ
เศร้าเหลือเกิน
เกิด เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ก็เป็น The Movie ลำดับที่ สี่สิบสาม แล้วเนาะ ไม่รู้ว่า สี่สิบสาม หรือ สี่สิบสี่ ว่า สี่สิบสาม สิ เออ นี่ถือเป็นภาคที่มีความสร้างสรรค์และเดินเรื่องได้แปลกใหม่ กว่าภาคก่อนๆเอามากๆ แถมยังดูเพลินชวนให้ติดตามอยู่ตลอดอีกด้วยครับ ด้วยความที่มันเป็นสไตล์ใหม่ที่เหล่าแฟนมอนไม่ค่อยได้พบเจอ มันเลยออกมาค่อนข้างน่าตื่นเต้นและตื่นตาตื่นใจ คือมีการขมวดปมได้ดีมากๆมากกว่าภาคก่อนเยอะเลย การเฉลยปมก็ทำออกมาค่อนข้างดูดีพอสมควร มีความสุขสำเร็จอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เยอะมาก สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายความเป็นอาจารย์ฟูจิโกะค่อนข้างเยอะเลยนะตอนผมดูเนี่ย คือตลอดเวลาที่ดูเนี่ยคือกลิ่นอายความเป็นอาจารย์ฟูจิโกะนะ บทต่างๆบรรยากาศนะ โอ้โห มันใช่เลยเว้ยแล้วเขาก็ขึ้นด้วยว่า เออ บทต้นฉบับมาจากอาจารย์ฟูจิโกะ เอฟ ฟูจิโอ เออ ก็โอเค เข้าใจแล้วว่าทำไมกลิ่นอายมันถึงได้ออกมาแรงขนาดนี้ ถือว่าภาคนี้เองก็เป็นหนึ่งในภาคที่มีบทแข็งแรง แถมวิธีการนำเสนอเองก็ยังคงเป็นความจำเจที่น่าชื่นชมอยู่ เพียงแต่การเล่าเรื่องนี่สิที่น่าชื่นชมกว่าครับ เพราะว่าเขาเล่าได้ดีเอามากๆ แม้จะรวบรัดเกินไปบ้างบางช่วง เอื่อยเกินไปหน่อยบางทีแต่ก็สามารถจบได้อย่างทรงพลังและสวยงามงดงามที่สุด โดยประเด็นที่เขานำเสนอมาถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจเอามากๆ เป็นประเด็นเกี่ยวกับเสียงดนตรีซึ่งเขานำเสนอได้ดีมากครับ มีการเล่าให้เห็นถึงแง่คิดและยังให้เห็นถึง มุมมองใหม่ๆ ด้านดนตรีอีกด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยคือสื่อให้เห็นถึงความสำคัญของดนตรีต่อมนุษย์ ว่าหากโลกนี้เนี่ยขาดเสียงดนตรีก็เหมือนกับขาดสีสันในชีวิตไป บางคนถึงขั้นขาดอารมณ์บางอย่างไปเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็สื่อดีมากทำให้เราได้ตระหนักเลยว่า เออ เสียงดนตรีเนี่ยคือส่วนหนึ่งของชีวิตเราจริงๆนะครับ มันช่วยจะลงใจสงบจิตสงบใจได้ดีมากๆ เขานำเสนอประเด็นนี้ได้ตรงจุดมากครับ ประทับใจเลยจริงๆ ประทับใจมากๆ แอบแฝงข้อความดีๆไว้เยอะ พอสมควรนะครับ จังหวะการสอดประสานระหว่างดนตรีและการเล่าเรื่องเองก็ยอดเยี่ยมมาก มันทำให้ตอนจบออกมาน่าประทับใจมากๆนะครับ ถึงขั้นจดจำไม่ลืมเลย แถมเดาไม่ได้ด้วยซ้ำครับว่าตอนจบจะไปในทางไหน พอเขาจบแบบนี้ก็คือแบบเออแทบจะปรบมือให้เลยนะ ส่วนเรื่องแอคชั่นถ้าใครคาดหวังว่าจะมีผมว่าอย่าเลยครับ สำหรับผมเนี่ยส่วนตัวแอคชั่นน้อยๆแบบนี้ก็ดีไปอีกแบบนึงดีกว่าแอคชั่นเยอะๆอีกนะครับเผลอๆแต่ก็อาจจะมีแฟนม่อนที่ชอบแอคชั่นไม่ชอบภาคนี้ก็ได้ อาจจะจูนเข้ากับเนื้อหาไม่ติด และอาจจะมองไปในทางน่าเบื่อเลย เนื่องด้วยความที่มันไม่ได้หวือหวามากแต่จบทรงพลัง แถมแอคชั่นน้อยอีก แฟนม่อนที่ชอบแอคชั่นอาจจะมองว่าเออภาคนี้ไม่สนุกเลยก็ได้ แต่ผมชอบมากนะ มันแปลกใหม่และสร้างสรรค์ เน้นไปในทางประเด็นด้านดนตรีและสื่อได้ลึกมาก ต่างจากภาคอื่นนะครับที่เน้นตามสุดแบบ ประเด็นคล้ายเดิม และแอคชั่นเร้าใจพลังมิตรภาพดูโชเน็นมากๆ คือภาคนี้ดูใหม่กว่าอีกนะครับ ดูดีกว่าอีกสำหรับตัวผมที่ติดตามมาค่อนข้างนานนะครับ ภาคนี้ถือว่ากล้าที่จะฉีกแนวออกมาจากเดิม มีมุมมองใหม่ๆที่เปิดกว้างมากขึ้น และส่วนตัวมองว่ามันอาจจะคลิกกับคนรุ่นใหม่มากขึ้นด้วย เพราะว่าแน่นอนครับภาคหลังๆเนี่ยทำเอาใจเด็กยุคใหม่มากเกินไปนะครับ จนทำให้ความเป็นโดราเอมอนจริงๆเนี่ยมันเริ่มลดลง ซึ่งภาคนี้ก็ถือว่ากู้ความเป็นโดราเอมอนกลับมาได้เยอะเลย ทีนี้งาน production เป็นงานภาพที่สวยขึ้นอีกปีแล้วกันเนาะ ภาพสวยมากครับ มีการเล่นแสงเงาและไล่เฉดสีโทนภาพ แสดงบรรยากาศอารมณ์ของตัวละครในเวลานั้น ได้ดีมากๆ ฉากเองก็มีการเก็บรายละเอียดยิบย่อยมากขึ้น การออกแบบวิหารฟาเร่สถานที่หลักที่เหล่าผองเพื่อนต้องไปผจญภัยก็ออกแบบมาสวยงามมากครับ เต็มไปด้วยจินตนาการเอามากๆ เป็นภาคที่มีชีวิตชีวามากๆ ส่วนตัวละครลายเส้นก็สวยขึ้น โดยเฉพาะตัวละครใหม่ๆ อย่างน้องมิกะ น้องวาดออกมาได้น่ารักสวยงามมากๆ การเคลื่อนไหวแอนิเมชันก็ทำมาดูดีและ smooth ขึ้นกว่า แต่ก่อนเอาค่อนข้างที่จะเยอะเลย เฟรมแต่ละเฟรมไม่ค่อยที่จะกระตุกแล้ว ดูลื่นไหลไปตามจังหวะเสียงดนตรี ลายเส้นสวยมาก จริงๆภาคนี้ก็มันก็แปลกตาอยู่นะ ในเรื่องของลายเส้นตัวละครเนี่ย แปลกตาจากภาคก่อนค่อนข้างเยอะเลย อยากให้ลายเส้นแบบนี้มีในภาคต่อๆไป จะว่าไปผมก็แอบไปเจอข่าวญี่ปุ่นที่เขาปล่อยชื่อตอน และก็ชื่อภาคออกมาแล้วเนาะถ้าผมอ่านญี่ปุ่นแล้วก็แปลไม่ผิดเนี่ย ไอ้ The Movie ภาคต่อไปชื่อตอนก็น่าจะประมาณผจญภัยโลกวาดเขียนของโนบิตะมั้งแต่ช่างเถอะครับอันนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของในอนาคตเนาะเราพูดถึงภาคนี้ดีกว่าเนาะส่วนเรื่องเสียงครับแน่นอนว่าดีอยู่แล้วภาคนี้เกี่ยวกับเสียงดนตรีเสียงมันก็ต้องดีมากๆอยู่แล้วครับแล้วก็ดีจริงๆนะคือภายใต้ท่วงทำนองและบทบรรเลงของเครื่องดนตรีและตัวโน้ตอันไพเราะและทรงพลังเนี่ย มันมากไปด้วยความงดงามมากสีสันแล้วก็ยังใส่กิมมิคเล็กๆที่ให้เหล่าแฟนๆโดราเอมอนได้ขนลุกกันอย่างเพลงคลาสสิกของโดเรมอนนั่นแหละเข้ามาเป็นสีสันและ Easter egg ที่ฟังแล้วก็เข้าสุดๆมากๆกับห้วงเวลานั้นส่วนพากย์ไทยได้นักพากย์ทีมเดิมและเสียงคุ้นเคยทุกคนรวมไปถึงพี่แป้งซีบิงก็มารับบทน้องมิกะ ทำไมถึงรู้เหรอครับแหม เสียงคุ้นขนาดนี้แหมบางซีนี่ฟังออกมาเป็นน้องอูตะด้วยซ้ำคือฝีมือด้านการพากย์แอนิเมชันของพี่แป้งพัฒนาขึ้นมากครับเสียงเข้ากับตัวละครจนไม่มีความโดดของเสียงเลยสักนิดบางคนอาจฟังไม่ออกด้วยซ้ำว่านั่นคือแป้งซีบิงที่ชอบที่สุดก็คำพูดติดปากของตัวละครนั่นแหละครับคือชื่นชมมากครับ ยิ่งซีนที่พูดตื่นเต้นตื่นเต้นหรือมันปิ๊งเลยยิ่งชอบเลยครับ ที่ชอบที่สุดก็น่าจะเจ้าแว่นงุ่มง่ามอ่ะอันนี้ชอบมาก เป็นภาคที่ดูสนุกจริงๆนะครับรับประกันเลยว่ามีซ้ำแน่นอน ส่วนคะแนนแอนิเมชันภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เอาไปเลยแล้วกันเก้าเต็มสิบสิครับ แล้วก็ฟาเร่เต็มสิบแม้ว่าประสบการณ์การดูหนังในครั้งนี้นะครับอาจจะแย่ไปสักนิดเพราะว่าต้องโฟกัสกับหนังเอามากๆเนื่องจากว่าเด็กเล่นเสียงดังมากๆเพราะดูในโรงเด็กนั่นแหละแต่ก็เข้าใจเด็กๆนะครับก็เด็กก็เกิดมาเพื่อเล่นแหละเนาะก็ให้เขาได้ระบายกันออกไปก็ไม่ได้ว่าอะไรแม้ว่าจะเสียงดังรบกวนก็ตามแต่ก็ทำให้ผมได้มีสมาธิและโฟกัสมากขึ้นก็โอเค ไม่แย่เท่าไหร่ถือเป็นการฝึกสมาธิด้วยละกันมองโลกในแง่ดีนะครับ แนะนำเลยครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะ นี่คือเมที่ควรค่าแก่การดูและถ้าใครยิ่งเป็นสายดนตรีหรือคนรักในเสียงดนตรี จะต้องชอบแน่ๆครับส่วนคะแนนความสนุกแม้ว่าประสบการณ์จะไม่ดีแต่ก็ยังดูสนุกเอาเรื่องอยู่นะครับก็เอาไปเลยแล้วกันสิบเต็มสิบครับในส่วนของคะแนนความสนุกนะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ฟังมาถึงจุดๆนี้ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าพูดวกวนไปมาหรือพูดดีขัดก็ขออภัยไว้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับดูอนิเมะให้สนุกนะครับผม Adios ครับ
ดนตรีของพวกเราเพื่อปกป้อง
โลกใบนี้
ดาวดวงนี้
เอาไว้ให้ได้
ได้เล่นดนตรีกับทุกคนเนี่ย สนุกจังเลยนะ
เอาแล้วนะ ทุกคน โดราเอม่อนเดอะมูฟวี่ ตอนโลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะ